เออไม่เอาก็ไม่เอา
จิไปจิไป
โอ้ ไม่ไม่ไม่ ไปนู่นเลยฮะ
เอารถเข็นมาได้ก่อนนะ
หนึ่งสองสามยก ไปเดี๋ยวลงไปด้วยนะ เดี๋ยว ไปกันไป เออไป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 เก็บ นู่นเลยฮะแต่ว่ารถมีบางของเราไว้รถได้
อ๋อต่อหน้าคือรถ
ไอ้รถกระบะนู่นเลยครับ
รถกระบะเลย
ออกจากตรงนี้ใช่ไหมออกจาก รถออกจากรถมา ล้อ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 มาอ๋อ
แก้ไหนแก้เขา